สวัสดีครับ ชาวสเนคคนครับกลับพวกผมแอร์สีดพาครับวันนี้เราคลิปอัปเดต Seven Knights เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ก็เตรียมฉลองครบรอบ เจ็ด ปีนะครับ ในสัปดาห์หน้านั่นเองนะฮะว่า ใครจะมาพร้อมกับแทโอนั่นเองนะครับ ส่วนในสัปดาห์นี้นะครับ ก็มีการรีเมคนะครับรินนะฮะ มิดเวกนะครับ ในที่สุดก็ได้รับการรีเมคอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ ซึ่งทีมเวทได้รับ buff ที่ดีมากกลับมาอีกครั้งนะครับอ่ะมาดูที่ storyline กันก่อนนะครับ พอเปิดเกมมาก็จะเจอฉากเพลตัน เจอหน้ากับจูดาสนะครับ ซึ่งอันนี้รู้สึกว่าจะอยู่ในมิติความฝันของยอนฮี มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ เหมือนจูดาสจะเอาตัวยอนฮีไปแหละ แต่ว่าเพลตันพยายามจะหยุดไว้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ประมาณนั้นนะ โอเค ก็ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อืม ได้เหรอเองก็ได้เหรอ เอ้ามีแค่นี้หรออะไรวันนี้นะฮะอ่าโอเคไม่เป็นไรครับ ก็ มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้นะครับ มีอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยก็ต้องไปคุยกันถึงตัวละครที่ได้ได้รับการรีเมคนั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือรินนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเอ่อตอนแรกเนี่ยผมเตรียมจะทำปู่แล้วนะ เกือบแล้วนะครับ เกือบจะเปแล้วดีที่ว่ารินรีเมคมาในสัปดาห์นี้นะครับทำให้อ่ะโอเคเขายังไม่ทิ้งทีมเวทนี่หว่างั้น stop ก่อนนะครับ ปู่ลาก่อยนะฮะกลับมาทำทีมเวทเหมือนเดิมนะครับอ่ะรินนะฮะ
백성들이여,
รีเมคมาใหม่แล้วต้องบอกว่า
짐을 믿으 라.
มีการปรับเปลี่ยน passive บางส่วนออกไปแล้วก็ได้ของใหม่ กลับมาใช้คำว่ากลับมาดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเคยเป็นของโกงที่อยู่ทีมเวทมาก่อนนะครับ แต่ว่าถูก nerf ออกไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือนำกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะซึ่งนั่นก็คือ passive ของรินนั่นเองนะครับ เมื่อก่อนรินจะมี passive เพิ่ม critical กับจุดอ่อนนะครับ ให้กับแถวหลังแต่ว่าถูกนำออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้จะได้รับเป็น buff speed มาแทนนะครับ buff speed คืออะไร buff speed ก็คือ buff ที่เมื่อตัวละครของเรานะครับทำการเคลื่อนไหวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจมตีปกติ หรือว่าใช้ skill ก็ตามนะฮะมันจะออกไปทำการโจมตีความเร็วนะครับ หรือโจมตีติด speed ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง buff นี้นะครับจะให้เฉพาะตัวละครสายเวทเท่านั้นในทีมนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วพอมี buff นี้ขึ้นมาเนี่ยตัวละครที่เป็นตัวมิดอเวของทีมเวทเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามที่ออก skill ไปแล้วเนี่ยเราได้โจมตี เอส บี เอ ซ้ำเข้าไปเนี่ยถือว่า มันช่วยเติมเต็ม damage แล้วก็หลาย ๆ อย่างได้เยอะเลยนะ คือ เอส บี เอ บางตัวเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจว่ามันค่อนข้างจะ strong ใช่ไหมครับ อืม buff speed เนี่ยจึงเป็น buff ที่ค่อนข้างเทพมาก ๆ เลยนะ จนมันถูก nerf ออกไปจากแอเรียลจากเมื่อก่อนเนี่ยแอเรียลเนี่ย buff ใครก็ได้ กลายเป็นว่าต้องไป buff ใน พี วี อี เท่านั้น นอกจากแอเรียลก็จะมีตัวละครอย่างไอรีนที่จะ buff ให้แบบแถวหลังใช่ไหม แล้วก็ตัวละครบางตัวที่มีในตัวเองอยู่แล้วอย่างยอนฮีอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะ buff นี้นะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นเอฟเฟกต์เอ่อ ทุกชีวิตนะครับจะมี Void Shield สามครั้งก็คือตายเกิดขึ้นมาปุ๊บก็มี Void Shield นะครับอะไรแบบนี้สามครั้งนะไม่เยอะไม่น้อยนะครับน้อยแหละจริงๆก็น้อยนะแต่ว่านางมีสองชีวิตนะครับก็เลยถือว่ารับได้อยู่นะครับซึ่งอันนี้เท่าเดิมนะจากก่อนรีเมคนะครับแล้วก็ตายเกิดได้หนึ่งครั้งอ่าเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีนะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเราใส่แหวนชุบเนี่ยจะมีชีวิตตั้งสามชีวิตเลยนะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็สามชีวิตชีวิตละสามวอยก็ถือว่า เก้าวอยก็เยอะอยู่อ่ะเออก็เยอะอยู่นะครับอืมนะฮะ เอส บี เอ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในส่วนของ เอส บี เอ เนี่ย ไม่ อาจจะหวังผลได้ไม่เยอะมากนักนะครับ เอส บี เอ เขาบอกไว้ว่า โจมตีด้วย damage เอ่อ ไม่ใช่สิ เอส บี เอ ของเซิร์ฟนี้มันดูตรงไหนปะ นะฮะโจมตีด้วย damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็จะหัก เอช พี นะครับหักเลือดของศัตรูนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเลขม่วงนะอันนี้ น่าจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดหลอด max ใช่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าหักเลือดไปข้อหนึ่งเลยแล้วกันแต่ว่า ถามว่ามันเทพจนถึงว่าต้องเน้นในส่วนนี้ไหมก็คงจะไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นการโจมตีแค่เป้าเดียวแล้วก็หักเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมันอาจจะทำให้ไม่มีใครตายก็ได้นะอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าตอนนี้เรามี buff speed แล้วมันคือของแถมชั้นดีฮะอ่าไม่ว่ามันจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรก็ตามการที่ตีซ้ำก็คือของดีอยู่ดีนะครับโอเค ทีนี้มาดูใช้งาน skill ใช้งานดีกว่า skill ใช้งานเนี่ย คล้ายๆเดิมอัปเกรดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ skill แรกนะครับเป็น skill pure damage เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าจะ buff จาก สามหมื่น เป็น หกหมื่น นะครับแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ หกหมื่น นะฮะ สามเป้า หกหมื่น นะครับหักเลือดไปเลยเลขม่วงนะแล้วก็จะมอบ debuff บีบบังคับนะครับให้กับศัตรูทั้งหมดในทีมนะฮะ skill นี้โจมตีแค่สามเป้าแต่ว่าแจกบีบบังคับห้าเป้านะครับถือว่าเป็น skill ที่ออกมาแล้วไม่แย่เลยนะต่อให้ตัวนี้จะออก skill เนี่ยก็ไม่เกลือนะครับ skill นี้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ต่อมาอีก skill หนึ่งเนี่ยอันนี้อาจจะ เกลือนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็น skill ที่หักเลือดครับแต่ว่า มันหักเลือดศัตรูณขนาดนั้นนะครับมันเป็นการหักเลือดที่ยังไงก็ไม่มีวันตายอะฮะท่านผู้ชมคือถ้าเกิดเราเปิดมาแล้วเราใช้เลยเนี่ยมันก็หักครึ่งหลอดเนี่ยมันก็ดูเยอะนะแต่ถ้าเกิดมองในแง่ของทีม speed สู้กันเนี่ย เลือดไม่ค่อยมีผลมากนักเพราะว่าทีม speed เนี่ยคือสกิดกันทีเดียวก็คือตายถ้าเกิดวอยหมดหรือเกราะหมดเกราะ turn หมดอะไรเงี้ยต่อให้มี cap เลือดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ อ่า เกือบตายอ่ะถ้าเกิดมี cap เลือดแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะเกือบตายได้ใช่ไหมโดนทีหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้คือมันหักเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงมันก็ไม่มีคนตายแล้วก็ ถ้าเรามองว่ารินเนี่ยสามารถเอาไปสู้ทีมถึกได้ดีเช่น skill แรกมีหักเลือด หกหมื่น skill นี้มีหักเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอย่าลืมว่าใน arena เราเจอทั้งทีม speed แล้วก็ทีมถึก นั่นหมายความว่าถ้าเราเอารินเป็นตัวออก skill บ่อยๆเพื่อหวังจะสู้ทีมถึก เวลาเจอทีม speed ด้วยกันเองผมว่าจะมีปัญหาอย่างมากๆมากๆเลยเพราะว่า skill รินเนี่ย มันเป็น pure damage แล้วมันไม่มีจำนวนฮิตนะครับท่านผู้ชม อืม มันก็เลยไม่สามารถถลุงเกราะไม่สามารถอะไรได้เลย ต่อให้จะหักเลือดอีกฝ่ายจนเหลือแค่ สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่ว่าเขาก็ไม่ตายอยู่ดี และเขาก็ยังมีเกราะอยู่ดี เพราะฉะนั้น skill ใช้งานของรินเนี่ยมัน มันดูดีเมื่อสู้กับทีมถึก แต่ว่าสู้กับทีม speed แล้วเนี่ยอาจจะ ค่อนข้างหวังผลยากนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่า skill แรกเนี่ยออกมาก็ไม่เกลือเพราะว่าเรามีบีบบังคับนะครับ ส่วน skill สองเนี่ยอาจจะเกลือนิดหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของศัตรูขณะนั้นคือยังไงก็ไม่ตายแน่ๆ มีเอฟเฟกต์แถมขึ้นมาคือขจัด debuff นะครับ อันนี้เออไม่ใช่ ลบ buff ของอีกฝ่ายนะครับ อันนี้ไว้แก้พวกซอมบี้ใช่ไหม ถือว่าพอได้อยู่เพราะว่ารินเนี่ยมี สาม ชีวิตด้วย สมมติว่าใส่แหวนชุบนะครับ ก็จะมี สาม ชีวิต มีโอกาสที่รินเนี่ยจะเหลือรอดไปช่วงหลังๆ แล้วเจอกับตัวละครที่เป็นซอมบี้อยู่พอสมควร ถ้ารินออก skill ในช่วง late game ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับในส่วนนี้นะ โอเค ทีนี้ skill Awake นะครับ skill Awake เนี่ยรู้สึกว่าจะเหมือนเดิมก็คือโจมตีสี่เป้านะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เร่งสี่ turn เอรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าเร่ง turn เพิ่มจาก สาม เป็น สี่ หรือเปล่านะ แต่ว่าคุณสมบัติคล้ายๆเดิมก็คือมี damage สี่เป้านะครับ เร่ง turn แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ same attribute effect นะครับ ก็คือยิ่งเรามีธาตุเดียวกันเยอะในทีมนะครับ damage ตรงนี้จะถูกหารลงและจะเป็นการเพิ่มจำนวนฮิตมากขึ้น เช่น ถ้ามีตัวเวทสองตัวจาก สี่ร้อย ก็จะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองครั้งนั่นเอง ซึ่งยิ่งจำนวนฮิตเยอะก็มีผลต่อการถลุง Void Shield และมีโอกาสโจมตีเข้าเลือดอีกฝ่ายได้สูงขึ้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอีกฝ่ายมี Void Shield อยู่ สาม สาม Void นะครับ แล้วทีมเราเป็นทีม ห้า เวทเลย skill รินก็จะโจมตีแบบ ห้า ฮิตใช่ไหมครับ มันก็จะหัก Void ไป สาม ฮิตก่อน แล้วก็จะเข้าเลือดอีกฝ่ายอีก สอง ฮิตนั่นเอง อันนี้คือยิ่งมีธาตุเวทเยอะก็จะยิ่ง มีคุณสมบัติในการเจาะ Void Shield ของอีกฝ่ายเยอะขึ้นนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า รูปแบบการเล่นของเราเนี่ยใน meta เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้จำนวนฮิตเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะว่าเรามีตัวละครเปิดที่ค่อนข้างทรงพลังใช่ไหมครับในยุคนี้มันถลุง Void Shield ค่อนข้างเยอะ แล้วก็พอวนกับ turn เรามาเนี่ยมันมีโอกาสที่สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะใช้ skill หรือว่า อะไรสักอย่างทำให้ Void Shield อีกฝ่ายเนี่ยน่าจะเหลือไม่ถึง ห้า ครั้งนะครับซะส่วนใหญ่นะน่าจะเหลือแค่ประมาณครั้ง สอง ครั้งเท่านั้นแหละ การเล่น ห้า ฮิตถ้ามองในเชิงของประสิทธิภาพแล้วเนี่ยมันอาจจะ overpower หมายถึง เวอร์ไปหน่อยที่จะเอา หวังผลถึง ห้า ฮิตนั่นเองนะครับ แต่ว่า ถ้าคนอวยทีมเวทนะครับ คุณเล่นทีมเวทอยู่ คุณก็สามารถเล่นได้อย่างฟินนั่นเองนะฮะ แต่ว่า skill นี้ไม่มีทะลุ buff นะครับ เทียบกับ skill ของเฟรย่าแล้ว ไปหวังผล skill เวทของเฟรย่าจะดีกว่าเยอะเลยนะ เฟรย่ามันจะเป็น skill แบบเดียวกันนี่แหละครับ แต่ว่าของเขาเป็นทะลุ buff นั่นเองนะ โอเคนะครับ ส่วนของรักก็ตายเกิดนะครับ ถ้าเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้เลยนะ แน่นอนว่า ส่วนตัวผมเลยนะ แค่อ่านบรรทัดแรกว่า buff speed ให้กับทีมเวท ผมก็ไม่อ่านอย่างอื่นแล้วครับท่านผู้ชม แค่นี้ผมก็ยอมเสียสล็อตหนึ่งเพื่อจะใส่รินในทีมเวทแน่นอนอยู่แล้วนะ เออ มันคุ้มมากๆเลยนะครับกับการที่มี buff speed เนี่ย ไม่ว่าต่อให้เราจะกลับไปเล่นเฟรย่าก็ตาม เฟรย่าเราคิดสภาพเฟรย่าที่ออก skill แล้วเราสามารถ เอส บี เอ เฟรย่าแบบ มันเป็น เอส บี เอ ที่แบบเน้นค่าหนึ่งเป้าแบบหนักหน่วงมากอะของเฟรย่า มันเหมือนกับว่าเราได้สามารถยิงอัดเข้าไปซ้ำอีกตัวหนึ่งให้มันตายอะครับท่านผู้ชม มันเจ๋งมากๆเลยนะไอ้ buff speed เนี่ยต้องบอกว่ามันโกงมากๆเลยนะ <laughs> แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ องค์ประกอบอื่นของทีมเวทก็ยังถือว่าค่อนข้างเก่าสำหรับ meta นี้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่าแล้วอะนะนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับรินมิดอเวสนะครับ ก็ถือว่าดีใจมากๆเลยนะครับ ที่มีตัวเวทได้รับการรีเมคนะ ต่อมานะครับมีการเพิ่ม mid skill นะครับ อันใหม่นะฮะโอ้โห นี่มัน เอ่อฉากแทโอฟันชึ่ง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 ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เสียงนี้มาเลยนะฮะ เป็น mid skill หกดาวอันใหม่นะครับ เกจทั้งหมด สามสิบ ช่องนะ เทียบกับ skill เร่ง turn อ่า มิดเอาเว skill เขาเรียกว่าอะไรนะ mid skill เร่ง turn เนี่ยมีเกจเท่ากันนะครับ สามสิบ เกจนะ เอฟเฟกคือ สุ่มนะครับ ลดเลือดอีกฝ่ายนะครับ สอง เป้านะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็เร่ง turn ห้า turn นะครับท่านผู้ชม เป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างแรงนะ แต่ว่าด้วยจำนวนเป้านะครับที่น้อยนะครับ ก็คือมันมันเอฟเฟกดีไง มันก็เลยเหลือแค่สองเป้า แถมเป็นการโจมตีแบบสุ่มด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย skill เนี่ยหวังผลใช้งานยากนะครับ ค่อนข้างยากเลย แต่ถ้ามองว่า late game เนี่ยก็คือเดือดเลยนะ คือเร่งห้า turn นี่คือซอมบี้วัดไหนก็คงจะตายนะทีเดียวนะ มันมันก็กึ่งกึ่งมีลบ buff เลยอะครับในตัว เพราะว่าการเร่งห้า turn เนี่ย buff ส่วนใหญ่แล้วมันก็อยู่แค่ สองสาม turn ใช่ไหม ถ้าเรา มันเหมือน skill นี้มีลดเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เร่ง turn แล้วก็ลบ buff ด้วยในตัว <laughs> เออ แต่ว่ามันแค่สองเป้านะ อาจจะ ดูต้นเกมอ่ะไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่ว่า late game อ่ะมันได้อยู่นะครับ เพราะว่าเป้าเหลือน้อยปุ๊บตู้มเข้าไปนะครับหักเลือด แปดสิบ แล้วก็ อันนี้เลยก็ได้อยู่ หรือว่าจะเอามาสู้ทีมถึกหรือเปล่า เพื่อกดเลือดทีมถึก บ่อยๆ อย่างนี้ไหมถ้าทีมเราสามารถเร่ง mid gauge ได้เร็วๆอะครับ แล้วก็ใช้ mid skill นี้เป็นตัวช่วยในการหักเลือดทีมถึกอย่างนี้เหรอ แล้วก็เราก็ออก skill เติมเต็มในส่วนที่เลือดยังเหลืออยู่อะไรแบบนี้ก็ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ มันก็พอได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าสู้กับทีม speed ด้วยกันเนี่ยการหักเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ มันจะเป็นเหตุผลเหมือนกับที่ผมบอกกับ skill รินนะครับ ว่าการหักเลือดโดยตรงของทีม speed ด้วยกันเองเนี่ยมันก็ มีผลอยู่แต่ว่ามันไม่ได้มีผลมากมายนะเทียบเท่ากับการ ใช้ skill ที่เป็นการถลุมเกราะหรือว่าการเร่ง turn โดยตรงอะนะแบบนั้นอ่ะมันน่าจะมีประโยชน์กว่านะครับอืมนะฮะประมาณนี้สำหรับการอัปเดต ตัว mid skill กับตัวละครมิดอเวสนะครับแล้วก็ มีปรับปรุงนะครับในส่วนของร้านกาชานะครับเราไปดูร้านกาชากันดีกว่านะฮะว่า
카드 요 리는 어때?
มีปรับปรุงอะไรบ้างนะครับไหนดูซิมี banner อะไรแนะนำไหม เอ้ยนี่ไง อ่ะ อันแรก อันไหนก่อนดี อันนี้ก่อนเลยไหม โอเค ไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ นี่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 ตู้ของรักนะครับ ตู้ของรักนะครับ ตอนนี้เพิ่มนะครับ อันสุดท้ายนะครับ อันใหม่มานะครับ ก็เมื่อเปิดครบ ห้าสิบ ครั้งนะครับ จะเป็นการันตีของรัก top option หนึ่งอัน แต่สุ่มนะ มีถึงตัวล่าสุดในเกมเลย ก็คือตัวละครใหม่มาก็คือสามารถสุ่มได้เลย แต่ว่ามันมันหนึ่งในร้อยปะเนี่ย มันจะสุ่มได้เหรอวะ ถามจริง ก็ผมไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันเป็น เอ่อ ข้อดีหรือว่ามันเป็น <laughs> มันเป็นการทำให้เราวนวนการันตียากขึ้นนะ คือการเพิ่มชั้นของการการันตีเนี่ย มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับท่านผู้ชม ข้อดีคือเรามีสิทธิ์ได้ของที่ดีขึ้นนะครับ อ่ะ แต่ว่าคุณเกลือนะ ยี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ข้อเสียคือสมมุติว่าอันเก่าเนี่ยมันเป็น สามสิบ ครั้งแล้วสุ่มของรักใช่ไหม คือถ้าเป็นเราหวังผลที่อัน อันเนี้ย สมมติว่าเราหวังผลที่อันของสุดท้ายอะครับ อัน top เก่าอะนะ เราจะสามารถทำรอบได้เร็วขึ้นใช่ไหมเมื่อก่อน แต่ว่าพอเพิ่มอันนี้มาปุ๊บกลายเป็นว่าเราทำรอบได้ช้าลงนะ อันนี้จะเป็นข้อเสียนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันมีการันตีอันนี้มาไง แต่ว่ามัน โอ้โห มันใครมันจะไปได้วะ ถามจริง สุ่มตัวใหม่ล่าสุด มีโอกาสได้รับตัวใหม่ล่าสุด ยกเว้นอดีตเซเว่นไนท์แต่คือตัวละครในเกมมีเป็นร้อยอ่ะท่านผู้ชม ต้องดวงดีขนาดไหนวะเนี่ย นะฮะ อ่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงมีไหมไม่มีนะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ อ่า อุปกรณ์นะครับ เพิ่มเติมในส่วนนี้ครับ อันนี้ฮะเหลืองๆฮะ การันตีหนึ่งร้อยครั้งนะครับ จะมี เอ่อ ใบสุ่มนะครับ เป็นใบสุ่มเหมือนเดิมนะ เป็นการันตีใบสุ่มนะครับ ของสวรรค์เลยนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเพิ่มทางเลือกในการปั๊มของสวรรค์แล้วกันนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วของสวรรค์เนี่ยมันก็แอบหายากนิดนึงนะ อย่างผมเนี่ยนั่งไล่ทำระบบคอลเลคชันเนี่ยมันก็เติบโตค่อนข้างช้า เพราะว่าไออุปกรณ์พวกนี้มันจะมาค่อนข้างช้านะ ส่วนใหญ่ก็ได้แค่ทำพวกของจักรพรรดิของอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ของสวรรค์เนี่ยอาจจะช้าหน่อย ส่วนใหญ่มันจะไปอยู่กับแพ็กเกจเติมพวกเซนาพาร์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับ อืมนะฮะ แล้วก็ gem อ่า gem มีการแก้ไขอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ gem เนี่ยจะมีการลด rate ลด rate พวก gem เกลือทั้งหลายอะครับไอพวก gem Seven Knights อะไรพวกนี้นะ ให้มันน้อยลงแล้วก็ไปเพิ่ม rate พวก gem จักรพรรดิอดีตจักรพรรดิอะไรพวกนี้ให้มันมากขึ้น ก็เผื่อใครจะเอาไปยัดคอลเลคชันนะครับ ระบบลงทะเบียนอาวุธนะนะครับ ก็สามารถมากาชาดูได้ แล้วก็มีเพิ่มการันตีไปที่ หนึ่งร้อย การันตีนะครับ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ การันตีจะเป็น gem Dark Knight อันนี้เลือกได้เว้ยท่านผู้ชม อันนี้ของดีว่ะ เลือกได้หนึ่งเม็ด อันนี้สงสัยต้องมาเปิดบ้างแล้ว แต่เออ ruby ไม่มี <laughs> หมดตัวนะฮะทำประดับไปนะครับ อ่าก็ถือว่าดีนะ อันนี้มีการันตีเลยเป็นแบบใบเลือกเลยนะครับ gem Dark Knight หนึ่งเม็ดนะ ใครอยากได้อะไรนะ เพิ่ม เอส บี เอ หรือว่าลด damage อะไรก็อย่าลืมมาจัดได้นะครับ ในส่วนนี้นะ อ่ะ แล้วก็เครื่องประดับน่าจะไม่มีอัปเดตนะครับ เอ้ย มีเหรอ อืมไม่ใช่สินี่ของเดิม มีอันใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือตู้ใหม่ป่ะอ่ะตู้ใหม่ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนตู้มิสกิลเนี่ยจะเป็นกิจกรรมนะครับ จะแวะเวียนมาเรื่อยๆนะฮะอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ลงถาวรแล้ว ใครอยากมาเปิดหามิสกิลหกดาวก็จัดได้เลย ซึ่งน่าจะมีประโยชน์กับผมอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าผมเนี่ยเล่นมาเนี่ยผมมีมิสกิลเร่ง turn อันเดียวมาเป็นชาติแล้ว คือผสมใหม่ก็ได้อันเดิมอะนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน <laughs> นะฮะ โอเค อันนี้คือในส่วนของการปรับปรุงนะครับ ที่อัปเดตมาใน patch นี้เลยนะครับ อัปเดตมาแล้วนะ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ ต่อไปจะเป็นในส่วนของแผนอัปเดตที่ยังไม่ได้เข้ามาในวันนี้นะครับ ของวันนี้เนี่ยหมดแล้วนะ ที่เหลือจะเป็นแผนอัปเดตละว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ อันดับแรกเนี่ยเป็นเรื่องของ rune นะครับ ซึ่งระบบ rune เนี่ยเคยมีอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมาก่อนแล้วนะครับ ซึ่ง dev เนี่ยได้นำ interface ตัวนี้นะครับ ยู ไอ เนี่ยเข้ามาหน้าตาเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าระบบที่ใช้งานเนี่ยกับระบบการหา rune การใส่ rune ต่างๆเนี่ยจะไม่เหมือนจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ก็เบื้องต้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นระบบที่เพิ่ม status ให้กับ ไอ ดี เรา คล้ายๆกับระบบความสัมพันธ์นะครับ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นระบบ soul จีนแดงก็ได้ เพราะว่าระบบ soul เนี่ยคือการเลื่อน soul หนึ่งครั้งของตัวละครเนี่ยเราจะได้พวกค่าเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันเลือดมาใช่ไหมครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันจะได้ค่า status ต่างๆ ที่เป็นพื้นฐานเนี่ยเหล่านั้นมา ซึ่งจำนวนมากหรือน้อยเนี่ยเราไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีมากหรือน้อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าค่า status ตรงนี้เนี่ยจะเป็นระบบติด ไอ ดี นะครับ ก็คือจะใช้ทุกตัวละครด้วยกันร่วมกันเลย หมายความว่าสมมติว่าถ้าเกิดเรามีระบบเนี่ยเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งพัน นะครับ ตัวละครใน ไอ ดี ของเราทุกตัวนะครับที่ได้รับมาใหม่หรือว่าตัวเก่าก็ตาม มันก็จะมี Attack เพิ่ม หนึ่งพัน โดยปริยายทุกตัวเลยนะครับ อะไรแบบนี้ ซึ่งระบบ rune นี้ครับเขาบอกไว้ว่าในส่วนแรกเนี่ยจะใช้ Ruby ในการปลดล็อกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปเนี่ยพอในช่วงหลังๆของระบบ rune เนี่ยจะเป็นต้องใช้หิน rune อะไรพวกนี้นะ น่าจะเป็นไอ้สามสีข้างบนแหละครับ ว่ามาปลดล็อกหรือว่าใส่ rune อะไรยังไงนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือเป็นระบบที่ช่วยเพิ่ม status พื้นฐานของตัวละครให้กับ ไอ ดี เราแหละนะ เช่นเอ่อถ้าเกิดเราแบบว่าได้ตัวละครใหม่มาเนี่ยบางทีเนี่ยไม่มี soul เลย ตัวละครมันก็จะอาจจะห่างชั้นกับตัวละครที่มี soul เยอะใช่ไหมถ้าเกิดเรามีระบบ rune สูงอยู่แล้วเนี่ยพอได้ตัวใหม่มาเนี่ยตัวละครมันก็จะดูเก่งขึ้น แต่เอาจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมเอ่อทุกคนกำลังติดกับดักฮะ <laughs> เพราะว่าจริงอยู่ว่าตัวละครที่สตาร์ทใหม่ของเราเนี่ยมันจะเก่งขึ้นตามที่ dev บอก แต่อย่าลืมนะครับว่าคนอื่นเขาก็มีตัวนี้อยู่แล้ว นั่นหมายความว่าตัวละครเก่านะครับมันก็ถูกอัพขั้นอัพเพดานขั้นด้วยระบบ rune ขึ้นไปแล้ว หมายความว่าต่อให้เราจะมีระบบ rune แล้วเรามีตัวใหม่แล้วเหมือนจะเติบโตขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือเท่าเดิมแหละ <laughs> เพราะว่าอีกฝ่ายเขาก็มี rune อยู่แล้วด้วยไง อย่าลืมนะเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะส่งผลกับผู้เล่นที่มี rune เยอะกับผู้เล่นที่มี rune น้อย หรือผู้เล่นที่เพิ่งเล่นนะครับ ก็จะทำให้ตามผู้เล่นที่เป็นแบบว่าเล่นมานานแล้ว แล้วก็มี rune เยอะเนี่ย ยากขึ้นนะครับ อะไรแบบนี้นะอ่ะยากขึ้นนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นในส่วนในเรื่องของการอัพตัวละครแบบคลิกเดียว อันนี้เป็นจุดเด่นของ Dev Spike เลยนะ เพราะ Dev Spike เนี่ยตอนอยู่ใน World เขาก็พัฒนาระบบอำนวยความสะดวกสบายต่างๆ ที่เป็นเรื่องจุกจิกอะครับ เรื่องจุกจิกในเกม เช่นอ่าอย่างของ New World เนี่ยจะมีในส่วนของการผสมธาตุนะครับที่ยุ่งยาก เช่นเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องมานั่งผสมธาตุตีบวกห้าตีบวกห้าเสร็จแล้วก็เอาธาตุมาผสมกันใช่ไหมครับ อะไรแบบนี้ โอเค แต่ตอนนี้เสียงผมอ่ะตอนนี้มันก็จะง่ายมากโดยการคลิกเลือกธาตุหรือวิวัฒนาการไปเลยแบบ easy easy ใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นระบบเดียวกันก็คือจะสามารถเลื่อนขั้นตัวละครที่เรายังทำไม่สำเร็จ เช่นจากอาจจะเป็น สาม ดาวหรือ สี่ ดาวก็ตาม เราสามารถใส่ฟังก์ชันเข้าไปใส่ฟิลเตอร์เข้าไป แล้วก็เลื่อนขั้นไปจนถึงขั้นระดับสูงสุดได้เลย แบบไม่ต้องเสียเวลาทำทีละขั้นตอนนะครับ อันนี้เป็นระบบที่ช่วยผู้เล่นได้ดีมากนะครับอ่ะแล้วก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับระบบเดิมอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นแค่การลดลด process นะครับ ลด process ในการทำงานลง เช่นจากเดิมเราต้องมาตีบวกห้าตีบวกห้าเสร็จ กินธาตุเลื่อนเป็นสี่ดาว ตีบวกห้ากินธาตุเลื่อนเป็นห้าดาว บวกหกบวกสิบเลื่อนเป็นหกดาวปลุกพลังบวกสิบมิดอเวกบวกสิบอ่ะเสียเวลานะครับ เรามาใช้ฟังก์ชันเดียวจิ้มขึ้นไปเลยดีกว่า ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเกาหลีก็ได้อัพระบบนี้เข้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าของ dev คริสหรือของ dev แทโอนะ แต่ว่าจะเป็นระบบในการเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะครับอะไรผมเปิดเข้าไปดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเราสามารถเลื่อนขั้นอุปกรณ์ด้วยปุ่มเดียวได้นะ อันนี้เผื่อคนยังไม่รู้นะครับ เช่นสมมุติว่าผมจะทำอาวุธอันเนี้ยนะครับ ไปลงในลงทะเบียน item เนี่ย ผมสามารถกดปุ่มยกยกชี้นิ้วเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีเครื่องหมายวิ่งวิ่งตรงนี้นะครับ นี่ด้านล่างซ้ายนะครับท่านผู้ชม จิ้มเข้าไปฮะ มันสามารถใช้เงินนะครับหนึ่งล้านสี่นะครับยัดยัดเข้าไปเลยนะฮะ เปลี่ยนร่างจากของธรรมดาเนี่ยกลายเป็นของขั้นสูงสุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ เพื่อที่จะสามารถนำไปใช้งานต่อในระบบลงทะเบียนไอเทมได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกัน แต่ว่าการอัพตัวละครเนี่ยมันจะมีฟิลเตอร์ต่างๆ มากมายว่าเราจะอัพถึงขั้นไหนเท่าไหร่ยังไงนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้ ในส่วนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมันตั้งค่าอะไรได้บ้างนะ ต้องรอติดตามดูแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ ตู้กาชาใหม่นะครับ ตู้กาชา costume อันนี้ค่อนข้างดีสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่แรกของเกมนี้นะครับ เพราะว่า costume เนี่ยจริงๆแล้วมันค่อนข้างจะขายน้อยนะ นานๆทีเขาจะ resale costume ของเกาหลีเนี่ยเขาไม่ได้เปิดถาวรใช่ไหมครับ นานๆถ้าเกิดตัวละครรีเมคเนี่ยถึงจะ resale ครั้งหนึ่งหรือว่า Mid Awake เนี่ยถึงจะ resale ครั้งหนึ่งซึ่งชุด costume เก่าๆเนี่ยแทบจะไม่มีสิทธิ์ได้ซื้อเลย อย่างผมเนี่ยมาเล่นประมาณปีครึ่งเนี่ย อ่า costume ผมแทบไม่มีเลย บางตัวผมต้องใส่ชุดธรรมดาหรือว่า costume แบบสี่ดาวสามดาวอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่ามันไม่มี costume ขายครับอ่ะระบบนี้ก็จะช่วยให้ผู้เล่นที่เป็นกลุ่มเหมือนกลุ่มผมเนี่ยกลุ่มลูกค้าผมเนี่ย <laughs> สามารถหา costume ได้ ง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่นั้น เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคนที่มี costume ครบแล้ว มันก็ไม่ประโยชน์ใช่ไหมในส่วนนี้มันจะมีระบบใหม่ที่สามารถอัปเกรดชุด costume ได้ ในส่วนของการอัปเกรดชุด costume เนี่ยก็จะมีการเพิ่ม status ต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็บอกว่านิดนึงนะคือไม่ได้มีผลอะไรเลยในการต่อสู้มากมายนะ เช่นค่า status ของในเกมเรามันเป็นหลักหมื่นหลักแสนใช่ไหมค่า status ที่ costume ให้มาเนี่ยมันเป็นแค่หลักสิบหลักร้อยอะไรประมาณนี้นะ ก็ คิดซะว่ามันเป็นของแถมเฉยๆนะครับ ไม่ใช่อ่าองค์ประกอบหลักในการพัฒนา ไอ ดี นั่นเองนะครับ อ่าอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ จะมีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือในเรื่องของ costume ที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ อันนี้ยังไม่มีรูปตัวอย่างให้ดูว่ามันทำงานอะไรยังไงนะ แต่เขาบอกว่ามันจะเป็น costume ที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ในส่วนนี้ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกับชุด costume เงาหรือชุด shadow ครับที่เป็นสีดำๆนะ เพราะมันคือชุดธรรมดาที่ ปรับโทนสีให้เป็นสีดำหรือว่าให้มันดูเป็นความมืดความมืดหน่อยนะ คิดว่าน่าจะเป็นชุด costume ทำนองนั้นนะครับ ก็คือชุดเดิมๆของตัวละครแต่ว่าย้อมสีใหม่ อาจจะมีเป็นโทนสีแดง โทนสี ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับ น่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นนะ อืม นะฮะโอเค อ่ามีเก็บตกอะไรอีกไหมนะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับ อันนี้หมดแล้วใช่ไหมครับ เอ่อในส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นในเรื่องของการ ปรับนะครับ อันนี้ขออนุญาตอ่านจากที่เจปิกแปลตรงๆเลยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงค่า status ในประดับอเวสนะครับ เอ่อเวลาเรา ปลดล็อกเครื่องประดับอะครับ เวลาตีบวกเครื่องประดับเนี่ยมันจะมีการสุ่มใช่ไหมบวกหนึ่งถึงบวกห้ามันก็จะมีการสุ่มว่า
백 성들이여,
เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็เพิ่มเลือดอะไรพวกนี้นะครับเขาบอกไว้ว่า
짐을 믿으 라.
อ่าจะมีการปรับปรุงในส่วนนี้ให้มันง่ายขึ้น เพราะตอนนี้มันสุ่มแล้วสุ่มอีกสุ่มแล้วสุ่มอีกบางทีสุ่มได้น้อยกว่าเดิมสุ่มได้เยอะกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะครับเขาจะมีการปรับปรุงในส่วนนี้ ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการสุ่มที่ไม่ได้ค่าที่ต่ำกว่าเดิมมั้ง อันนี้เขายังไม่ได้บอกรายละเอียดนะ แต่ที่แน่คือมันจะสุ่มได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะ รอติดตามดูต่อไปแล้วกัน นอกจากนี้ครับจะมีการ ปรับปรุงร้านค้าต่างๆนะครับ ที่เป็นพวกร้านค้าที่ไม่ค่อยได้ใช้งานทั้งหลายนะครับ เช่นไอ้ร้านค้าจากระบบโยนกุญแจเนี่ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่บูชิดมาก ผมอ่ะเคยกด ซื้อมิสกิลเนี่ยจนหมดเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆแต้มนะ ผมใช้ macro กดเอานะครับ จิ้ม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  วนอยู่นั่นแหละนะครับ โอ้โหไม่ซื้อได้ทีละเท่าไหร่เนี่ย ซื้อได้ทีละสิบใช้ได้ทีละหกสิบแต้ม แล้วแต้มแม่งดูแค่ตรงนี้เป็นหมื่นนะท่านผู้ชม ต้องมานั่งกดหมดวันหมดคืนนะกว่าจะได้เนี่ย ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาปรับปรุงนะครับ ทั้งเรื่องของขายเรื่องของการซื้อต่างๆ อะไรต่างๆนะ ก็ว่ากันไปนะครับ ในส่วนนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ รอดูว่าจะมีการปรับปรุงอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดปรับปรุงในส่วนของร้านค้าอื่นๆด้วยเนี่ยผมจะซวยมาก
찾는 걸 말해 봐 요.
เพราะว่าผมเพิ่ง
다 있어요.
ใช้แต้มต่างๆเนี่ยไปหมดตัวเลยนะ เออทำประดับทำอะไรทำของไปเยอะมากครับ ช่วงนี้ผมปั้นของเยอะมากนะ ก็เลยแบบว่า <coughs> ตัวแตกแย่แล้ว <laughs> เออส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นในส่วนของกิจกรรมใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูนิดนึงนะอ่ะนะครับ เรามาดูกิจกรรมกันนิดนึงดีกว่า อันนี้ขออนุญาตอ่านตรงๆจากคำแปลของคุณ Napat นะครับ ที่แปลมาให้นะครับ ก็ปฏิทินเมย์นะครับ มีในส่วนของกิจกรรมหลายอย่างนะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้น่าจะของเก่า อันนี้ของเก่าเนาะอ่ะดูซิมีอะไรบ้าง อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ กิจกรรมมิสกิลหกดาวใช่ไหมครับ อันแรกคือ โอ้โห ใช้หนังสือมิสกิลนะครับหนึ่งร้อยอันนะฮะ ก็ผสมหรือขายก็ได้นะครับ อันนี้น่าจะมีเยอะอยู่แล้ว ก็ไปซื้อจากใน <laughs> ไปซื้อจากไอ้เมื่อกี้แหละครับ ระบบโยนกุญแจนะฮะ ซื้อมันจะเยอะแล้วก็มานั่งผสมนะครับ มันมีระบบผสม auto อยู่แล้วนะ ก็จิ้มเข้าไป สองสามร้อย ครั้งแหละครับ <laughs> ก็จะเสร็จ quest สามอันนะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ หนังสือมิสกิลสี่ดาวนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ ผมงงนิดนึงนะ อ๋อ มันมีลงมาอีก โอ้โห ก็ว่าอยู่งงๆนะ อันนี้ก็คือได้รับมิสกิลนะครับ ก็คือไปซื้อมาแบบเมื่อกี้แหละ อันบนคือผสมมิสกิลสามร้อยอันนะครับ ผสมหรือขายก็ได้นะ ขายทิ้งก็ได้นะครับ อันล่างคือได้รับก็ก็คือไปไปโยนไปซื้อแจมาเมื่อกี้นะ ไปซื้อมานะครับ ก็ห้าสิบร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยนะครับ ตามนั้นเลยนะฮะ แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อมาก็ อันนี้นะครับ อันนี้คือตัวละครอะไรวะเนี่ย โอ้โห ฟาร์มตัวละครถึงเลเวลสามสิบนะครับห้าร้อยตัวถามจริง อันนี้สายฟาร์มก็ไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้วเนาะอืม แต่ว่าคนที่เป็นสายโยแจอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ก็ได้อะไรเนี่ยนะครับ ได้มาเป็น มี อ๋อ มันไล่ระดับมานะครับ จาก ห้าสิบ ตัว ร้อย ตัว สอง สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ ก็ของรางวัลตามนี้เลย อันนี้คือการผสมล้วนๆเลยนะครับ ผสมตัวละคร ไม่ใช่ผสม อัพเลเวลตัวละครนะครับ ถึงเลเวลสามสิบนะครับ ก็คือครบ ห้าร้อย ตัวนั่นเองนะ อ่ะ ส่วนสุดท้ายมีอะไรอีกไหม อันนี้จะเป็น อะไรวะ อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันแฮะ ทางคุณ Napat ยังไม่ได้แปลนะครับ ขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ มีกิจกรรม Hot Time นะครับ Hot Time ของต้อนรับ เจ็ด ปีนะครับ ก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะครับ แล้วก็ สิบห้า กับ สิบเจ็ด เวลา หกโมงถึง สี่ทุ่มนะฮะ มีเพิ่มอัตรา drop item ตามด่านนะครับ วันที่ สิบสาม กับ สิบสี่ นะครับ ช่วงกลางที่เมื่อกี้เว้นไว้นะ ก็จะเป็นเที่ยงถึงหกเที่ยงถึง สี่โมง แล้วก็ หกโมงเย็นถึง สี่ทุ่ม รอบแรกจะเพิ่ม monster นะครับ รอบสองจะเพิ่ม drop item นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ก็อันนี้คือทั้งหมดในการอัปเดตสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งสัปดาห์หน้าจะเป็นการอัปเดตครบรอบ เจ็ด ปีนะครับ รอติดตามดูว่าตัวเกมจะพัฒนายังไง แคโอจะมินอเวมาพร้อมกับใครนั่นเองนะครับ ติดตามดูนะฮะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ